สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ นะคะ สวัสดี FC น้องหลานทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะกำลังกำลังจะเดินทางนะคะ ลงไล่แล้วนะคะพลอยนิสาแฟมิลี่ลงไล่แล้วนะคะ พี่พลอยก็บอกว่าถ้าลงไล่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปมูลนิธินะคะมูลมูลนิธิสว่างบริบูรณ์นะคะที่ว่าพัทยาเนาะไปบริจาคค่ะนะคะ ไปบริจาคน้ำท่วมเนาะนะคะ น้ำป่าไหลหลากนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงใหม่นะคะ แล้วก็อย่างพะเยานะคะ หลาย ๆ ที่นั่นแหละเนาะนะคะ พี่พลอยว่าพี่พลอยจะไปมูลนิธินะคะ ว่าตั้งตั้งใจแล้ว เดี๋ยวลงไล่แล้วนะคะวันที่ไปนะคะ อ่านะคะ มาเช้านี้ก็จองบัตรนะคะน้องน้องหลานะคะ ได้น้องหลานะคะ จองได้ทุกมือละมือละใบสองใบสามใบนะคะ จองได้จักใบจักใบนะคะเฮากลับไปเตรียมนะคะ เตรียมไปอ่าอย่างนะเอิญอย่างนะแล้วก็ไปรวมกันในช่องลุงเต้เนาะว่าได้จักใบจักใบนะคะ แล้วที่นี่เฮาก็จะได้ อ่าเข้ากลุ่มกันนะคะ FC นะคะเอาช่วงเข้ากลุ่มนะคะพยายามเข้าไปในเพจล่าลำละครแฟนเพจด้วยค่ะ FC นะคะ ทุกคนที่ทำกันแบบนั้นหมดนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ FC นะคะ พี่พ่อกับบ่มีอย่างนะคะ พี่พ่อก็ว่ามาเช้านี่นะคะว่า พอขึ้นไล่แล้วก็บ่มีอย่างหรอกนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลานะคะ เมื่อคืนนี้ก็เข้าไปเบิ่งในน้องหลานะคะน้องหลาไล่สดเมื่อคืนนี้วันเกิดเพิ่นนะคะ วันเกิดแท้นะคะ มื้อนั้นก็ จัดขวบไปเลยก็กลุ่มปิดเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นวันวันเกิดของน้องนะคะน้องก็ไปซื้อเค้กซื้อหยังมาห้องเพลงเลี้ยงก็มูฝูงน้อยๆนิดๆน้อยๆประมาณนี้เนาะนะคะน้องก็ห้องเพลงให้ฟัง น้องก็ห้องเพลงเมื่อคืนนี่เพลงลำละครวอนแฟนนะคะอู้จังหวะดีเนาะโจโจดีนะคะ โจโจดีดนตรีกังวานมากเลยนะคะน้องเสียงเสียงน้องหลากับกังวานนะคะ เสียงน้องหลากับกังวานมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ เสียงน้องหลากังวานนะคะดนตรีกับกังวานนะคะ เพลงนี้พออนานะคะ เพราะว่าถ้าออกจากห้องอัดอาอาจารย์ตวัดแล้วนะคะ อาจารย์บ่ดีจริงนะคะ อาจารย์ตวัดเพิ่นก็บ่ปล่อยนะคะ อันนี้ดีมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ พี่พลอยฟังแล้วนะคะน้องน้องลาห้องให้ฟังทั้งหมดสามครั้งบ่น้อนะคะแต่จับบ่ผิดนะคะ พี่พลอยก็ยังเว่าไปเลยเม่นไปเลยว่าเพราะมากนะคะ เพราะอีหลีนะคะ เพราะอีหลี น้องลาแล้วน้องลาเพิ่นก็แบบขนาดบ่ค่อยสบายได้นะนะคะ เสียงก็เสียงนี่อุปสรรคอหย่างประมาณนี้นะคะ เออยังดีเลยนะคะ ได้น้องลาห้องดีค่ะนะคะ เสียงเป็นกังวานนะคะดนตรีกับกังวานเสียงกับกังวานนะคะ เข้ากันเลยนะคะเมื่อคืนนี้จังหวะโจ๊ะโจ๊ะเลยค่ะนะคะ FC นะคะพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ FC กับพอใจกันนะคะ พอฮักไม่ฮักนะคะเพิ่นก็โอนนะคะ <coughs> โอนอย่าง Super Chat นะนะคะอ่า Super Chat นะให้ลูกลูกสาวเพิ่นนะคะ แม่ตู้เอ็มนะคะ เห็นเพิ่นเออโอนเมื่อคืนนี้นะคะ <coughs> ไอไอ ก็ดีใจก็น้องลาเนาะนะคะ ที่ว่าพ่อฮักแม่ฮักบ่ทิ้งน้องลาเลยนะคะ เห็นทุกคนบ่เคยทิ้งน้องลาเลยนะคะบ่ทิ้งน้องลากันเลยนะคะ FC นะคะ <laughs> ซื้อหมวกมาใหม่นะคะรู้สึกว่ามันใหญ่ใหญ่กว่าหัว อาจจะบ่เป็นอย่างแต่ก็สวยงามนะคะ <laughs> อ่านะคะ เดี๋ยวพี่พ่อก็กำลังจะไปมูลนิธิแล้วล่ะนะคะ ไปบริจาคนะคะ บริจาคนะคะ บริจาคเงินนี่แหละนะคะ ว่าอีหยังแดนะคะ ประมาณแบบว่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนนะคะ รู้สึกว่าคนไปบริจาคกันหลายเลยล่ะนะคะ บริจาคน้ำท่วมเนาะนะคะ น้ำป่าไหลหลากนะคะ FC นะคะ ตั้งใจไว้แล้วเนาะนะคะ ตั้งใจไว้แล้วนะคะ หลังจากลงไหลนะคะล่าแล้วนครอินตีเชียงใหม่นะคะไล่ทุกมื้อทุกมื้อตอนเช้านะคะ พี่พ่อจะไล่ประมาณต่อจากลูกเตะประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนแรกก็สี่สี่โมงค่ะนะคะสี่โมงกว่าๆหน่อยๆนะคะจะไล่ทุกมื้อนั่นแหละนะคะ FC นะคะพวกเขาก็มี FC อ่าของน้องหลาเนี่ยนะเขามาช่วยกันจองบัตรจองปีกันเนาะนะคะอ่าจองบัตรจองปีกันนะคะ จองนู่นน่ะไปถึงวันที่ห้าเนี่ยนะไปเรื่อยๆนะคะได้คนละเจ้าใบเจ้าใบเจ้าใบก็ว่ากันไปประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะพวกเขาบ่ทิ้งบ่ปากันดอกบ่ทิ้งบ่ปาน้องหลาดอกนะคะ FC นะคะเจ้าใดก็บ่ทิ้งบ่ปานะคะ น้องลาก็สบายใจได้นะคะน้องน้องลาก็พยายามแบบว่าเวลาไล่ตัวน้องลาก็บอกขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่อยู่เด้อนะคะก็ขอบคุณบ่เบิดทุกคนเนาะนะคะ เพราะว่ามันหลายนะคะน้องก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนน่ะแหละนะคะนะคะเราก็พ่อพ่อแม่แม่โอ้ยเราเวลาน้องลาขึ้นไล่นะคะคนก็ไปเป็นกำลังใจ FC ไปเป็นกำลังใจให้แล่นกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะ FC นะคะ พี่พ่อยก็เบิงอยู่เบิงบ่จบดอกนะคะมาว่าง่วงนะคะ พี่พ่อยก็ง่วงเบิงจนน้องหลาห้องเพลงลำละครวอนแฟนให้เบิงทั้งหมดสามครั้งนะคะ เหลือแต่ไทย เอ็ม วี ด้วยค่ะ FC นะคะ หลังจาก อี พี เจ็ดแล้วนะคะน้องจีไทย เอ็ม วี นะคะไทยตรงไหนเราก็ยังบ่ฮู้ดอกเนาะนะคะเพราะไทยแล้วนะคะอ่าเอาที่ปั้นมือไหนออกมือไหนนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะนะคะ FC นะคะอ่านะคะ อาจารย์ออกเพี้ยนไทยเพิ่นก็แต่งดีดีนะคะแต่งแต่งเพลงนี่ดีมากเลยขนาดอาจารย์สวัสดิ์เพิ่นยังเว้าเลยนะคะว่าอ่าคนแต่งเพลงกับเก่งนะคะ แต่งดีมากเลยนะคะนั่นแหละนะคะ อาจารย์ออกเพี้ยนไทยนะคะเราเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเนาะนะคะ ต่อไปเรื่อยๆนั่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะ ว่าซิงเกิลไหนแดเนาะนะคะ นะคะก็ได้ยินข่าวว่าน้องหลาก็จะมีซิงเกิลทั้งบ้านน้องน้ำนะคะ ทั้งเมืองไทยน้ำนะคะพอพอแม่แม่ก็บ่ทิ้งน้องดอกนะคะ เห็นน้องหลาเว้าเนาะนะคะว่านี่แหละนะคะ อาจารย์แต่งเพลงนะคะ เก่งค่ะนะคะ อาจารย์ออมเพียรไทยเพาะน้ำนะคะ เก่งน้ำพอน้ำนะคะ FC นะคะ <coughs> ตอนตอนนี้ตัวก็ล้อปั้นกันอย่างเดียวนะคะล้อปั้นกันอย่างเดียวนะคะ เอ๊ะมันจะมาคือหน่วยใหญ่ถ้าใหญ่นี่ตัวใต้แบบนี้ได้บ่ใต้แบบนี้ได้เนาะนะคะเออใต้แบบนี้ก็งามนะคะ อ่าเพราะว่ามันหน่วยใหญ่นะคะใส่แบบเนี้ยดีแล้วสวยงามนะคะ พี่พลอยตอบนะคะ พี่พลอยตอบหมวดหมวกแบบนี้มากเลยพยายามหาสื่ออยู่นะคะ แต่ว่าสีนะคะ สีก็โอเคอยู่ค่ะนะคะ พี่พลอยตอบแบบนี้อยู่แล้วเนาะนะคะ FC นะคะ โอ้ยนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจก็น้องลาเนาะนะคะ ที่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็ทิ้งกันนะคะพวกเขาอยู่นั่นกันแบบสนุกสนานกันนะคะ ผู้ใดขึ้นไล่ก็ตามแต่อ้าวผมช่วยสองใบสามใบอยู่กันประมาณนี้นะคะภาษาลุงเตก็ได้ตั้งหลายใบนะคะ FC ก็ดีใจค่ะพี่พลอยก็ดีใจนะคะ ว่า พอพอฮักไม่ฮักบ่ทิ้งน้องหลาเนาะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวตอนแรกนะคะ เจอกันนะคะ ตอนตีโมงแรงเดี๋ยวต่อจากไข่นอนะคะจอจากปลาร้องบ่นอนะคะ เดี๋ยวปลาร้องเพิ่นก็ขึ้นไล่เนาะนะคะขึ้นไล่แล้วที่นี่พี่พลอยก็ ต่อจากปลาร้องนะจิบต่อจากปลาร้องนั่นแหละนะคะ เป็นกำลังใจกันแบบนี้แหละนะคะ ช่องไหนช่องไหนนะคะนู่นไปหอดจากแม่ทุแม่ทุตบท้ายนะคะ แม่ทุแม่ทุตบท้ายนะคะเดี๋ยวนี้แม่ทุก็ขึ้นมาเดึกแล้วนะคะสามทุ่มนะคะสามทุ่มเพิ่นก็ขึ้นแล้วนะคะแต่ตีทุ่มมันก็เดึกไปเนาะเพราะตีทุ่มก็ลงนะคะ FC นะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็อีกจักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะอีกจักหน่อยนึงนะคะป๋ามาแล้วนะคะป๋ามาแล้วนะคะ จะพากันไปมูลนิธินะคะ ไปมูลนิธิสว่างบริบูรณ์นะคะ พัทยานาเกลือนี่แหละนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ พี่พลอยจะไปประจำนะคะไปประจำแล้วก็จะไปทำบุญกันประจำค่ะ FC นะคะ <coughs> นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ป๋าพาไปนะคะฝนกับมือจังไดบ่อยากจะไปตอนแรงมาได้หรอกแต่ไปตอนแรงเดี๋ยวย่านฝนนะคะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ ไปตอนเนี้ยดีแล้วนะคะไปตอนนี้แหละดีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็ไปละป๋ามาแล้วนะคะป๋าเพิ่นไปข้างนอกมาไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารฝรั่งของเพิ่นนั่นแหละนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะกำลังตีไปกันนะปีไป go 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 for นะคะ go now go now เออบอกกับเพิ่นให้เพิ่นเตรียมตัวไปตื่นยังไม่ค่อยเยอะค่อยไปท้องเสียแล้ว เออโอ้เพิ่นซื้อกาแฟมาให้จะกินกันละท้องนั่นนะอ้าว go go outside go outside นะคะค่ะป๋ามาแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวไปพี่พลอยไปทำบุญบริจาคก่อนเนาะนะคะ FC นะคะเดี๋ยวเจอกันตอนแลงค่ะ เจอกันตอนแลงค่ะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ